สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ทาง SEO กันหน่อยนะครับ ซึ่งในโลกของ SEO นะครับ ก็จะมีการอัปเดตของ Google ที่เรียกว่า Link Spam Update นั่นเองนะครับ ซึ่ง Link Spam Update เนี่ยหลายคนอาจจะโดนผลกระทบไปแล้วนะครับ ก็จะงงว่าเอ๊ะอยู่ๆเว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับอยู่ดีๆทำไมอันดับร่วงลงมานะครับ มันก็เพราะว่าอัปเดตตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในอัปเดตตัวนี้นะครับ ก็คือเบื้องหลังของมันนั่นเอง เบื้องหลังของเขาก็คือการใช้ เอ ไอ ในการจัดการ Spam Link ทั้งหลายนั่นเองนะครับ เอ ไอ ตัวนี้เราเรียกว่า SpamBrain นั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของมันจะทำงานอย่างไรนะครับ หรือว่ามันมีผลกระทบกับเว็บไซต์ของเราอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ ก่อนอื่นมาดูที่มากันก่อนครับ ตรงนี้ที่มาก็คืออ่าเมื่อเดือน December สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีการอัปเดตลิงก์สแปมเข้ามานะครับผมโดย Google นั่นเองนะครับผมซึ่งอัปเดตวันที่ สิบสี่ ธันวานะ เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยอัปเดตมาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป้าหมายของเขาก็คือใช้ SpamBrain นะในการจัดการนะ unnatural link เหล่านี้ก็คือลิงก์ที่ไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งลิงก์ที่ไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ spam link นะครับหรือว่าลิงก์ที่ผิดกฎของ Google นั่นเองนะครับเขาก็อธิบายต่อนะว่าเจ้า SpamBrain เนี่ยมันคือ เอ ไอ นะ Based Spam Prevention System ก็คือระบบ เอ ไอ ที่ไว้จัดการสแปมนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาไว้จัดการเว็บไซต์ที่มีลักษณะไหนนะครับ เว็บไซต์ที่มีการนี่ซื้อลิงก์มานะครับ แล้วก็เว็บไซต์ที่มีการใช้เพื่อสร้างลิงก์นะไปหาเว็บไซต์อื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เว็บไซต์ที่เข้าข่ายพวกเนี้ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ในเนื้อหาเปิดมาแล้วเราอยากจะปิดนะครับ ผมไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่ลิงก์ไปหาเว็บไซต์อื่นนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งเนี่ย ถ้าในเว็บไซต์นั้นมีเนื้อหานะครับ แต่ว่ามีลิงก์ไปหาอีกเว็บไซต์หนึ่งมากเกินไปนะครับ สิ่งที่เราเนี่ยอาจจะเคยโดนมาแล้วนะครับ ก็คือเรามี footer ลิงก์ของธีมหรือ plugin อยู่นะครับ หรือแม้แต่ชื่อบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยที่พยายามลิงก์กลับเข้าไปหาเว็บไซต์เขาใน footer นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยรีบไปลบออกดีกว่านะครับผม เราจะได้ไม่เป็นเว็บที่ pass to link นะ pass outgoing link ออกไปนะครับผม อ่า ตรงนี้ซึ่งอัปเดตตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าจะใช้เวลาเนี่ยสอง week นะ ก็คือ สอง สัปดาห์เนี่ยในการ fully roll out ก็คือทำเสร็จสิ้น เริ่มต้นวันที่ สิบสี่ ก็สิ้นเดือนก็เสร็จละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ranking เนี่ยหลายคนอาจจะโดนไปละก็คือ may change นะครับ ก็คือเปลี่ยนนะ เพราะว่าลิงก์เนี่ยมันถูกจัดการไปแล้วนะครับ ก็คือ spammy link ก็คือ spam link ทั้งหลายนะครับ ถูก neutralize นะครับ neutralize ก็ทำให้เป็นกลางนะ แล้วก็ทำให้เนี่ยเครดิตนะหรือคะแนนที่ได้มานะครับ ถูกปรับไปนะครับ ผมก็คือ loss ไปละนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอฟเฟกภาษาไทยด้วยนะ เพราะว่า all language เลยนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นข่าวสารที่ Google อัปเดตมาโดยตรงนะครับ ทีนี้เจ้า SpamBrain นะมันทำงานยังไงนะครับ ผมเตรียม mind map ไว้ให้นะครับ ก็เขียนไว้ให้ละนะครับ SpamBrain นะครับ เราสรุปว่าตัวนี้มันคือ เอ ไอ ที่มาจัดการ Spam Link นะครับ โดยมีหลักการก็คืออ่า method ฝั่งนี้นะครับ method ของมันหลักการการทำงานของมันก็คือ หนึ่ง คือใช้ เอ ไอ นะครับอ่า เอ ไอ นะ เอ ไอ ทำงานในการจัดการ Spam Link ก็คือการเรียนรู้ว่าอันไหนเป็นสแปมไม่เป็นสแปมนะครับ อัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมก็คือ coding นะครับ ที่มีการวางระบบเข้าไปนะว่า เอ๊ะ ในการเช็คว่าอันไหนเป็นสแปมอันไหนไม่เป็นสแปมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ manual action ก็คือคนนะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะมีอยู่ สาม วิธีการนะในการจัดการพวก spam link นะครับ ทีนี้ไทม์ไลน์ของ SpamBrain กันบ้างนะว่าเป็นยังไง SpamBrain เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ ซึ่งในปี สองพันสิบแปด เนี่ย Google ก็เปิดตัว SpamBrain เก็บข้อมูลแล้วก็คอยวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆนะครับ พอมาปี สองพันสิบเก้า นะก็เริ่ม รู้แล้วว่า เอ๊ะ เว็บไหนเป็นสแปมนะครับ ซึ่งเขาเคลมนะว่า detect ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ spam link ที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ และในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Quality Link ออกมานะครับ ซึ่งลิงก์ที่เป็น Affiliate หรือว่า Sponsor เนี่ย ก็จะถูกจัดประเภทแยกออกไปต่างหากนะครับ ซึ่งจะไม่นับรวมเป็น Credit Score นั่นเองนะ เวลาที่ Google ทำ Ranking นะครับ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ย สแปมเนี่ยเพิ่มมาถึง หก เท่าเลย ผมเขียนไว้ตรงนี้ เอ็กซ์ หก นะครับ ก็คือเพิ่มมาถึง หก เท่าจากปี สองพันยี่สิบ เลย และเพิ่มมาถึง สองร้อย เท่าจากปี สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าสแปมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบไม่หยุดยั้งเลยนะครับ ไม่ใช่เพิ่มแบบคูณสองด้วยนะ เพิ่มแบบคูณหกขึ้นมานะครับ และในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็จะมี Spam Link Update นะครับ ที่เรารู้กันไปเมื่อกี้นี้ละนะครับ ทีนี้หลักการทำงานหรือว่าการตัดแต้มของมันเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราตามมานะ เราเขียนให้ดูแล้วกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะ SpamBrain นะครับ ถ้าเรามีเว็บไซต์ของเรานะ เป็นวงกลมตัวนี้ ผมมี ดับเบิลยู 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 นะครับ แล้วผมมีเว็บไซต์ A เว็บไซต์ B เว็บไซต์ C เป็นเว็บไซต์อื่นๆนะครับ ที่ทำการลิงก์มาหาเราแบบนี้นะครับ อ่า โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่ Google มองนะครับ เว็บไซต์ไหนเนี่ยที่มี backlink เยอะเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะมี ranking ที่ดีนะครับ อ่า ตัว R ranking ที่ดี นะครับ ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของเรานะครับ เวลาที่โดน SpamBrain เข้าไปแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ ranking ของเราก็อาจจะมีโอกาสขยับได้นั่นเองนะครับ หลักการมันเป็นเพราะว่าเวลาที่ลิงก์เข้ามานะครับ เราจะได้แต้มใช่ไหมครับผม นี่ได้แต้มแบบนี้ Google เรียกว่าเครดิต ตามข่าวที่ Google เขียนไว้นะครับ ซึ่งเครดิตเนี่ยผม simplify หรือว่าทำให้มันง่ายไว้ก่อนก็คือทุกเว็บเนี่ยให้มาหนึ่งคะแนนละกันนะครับผม แต่จริงๆแล้วแต่ละเว็บเนี่ยให้คะแนนได้ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเว็บที่มีชื่อเสียงหรือเว็บที่ค่อนข้างจะติดอันดับมากหน่อยนะครับ ก็จะให้คะแนนได้มากกว่าหนึ่งคะแนนนะครับ อันนี้คือหลักการของเขานะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเจ้า SpamBrain นี้มานะครับผมอ่าผมวาดเป็นสมองแล้วกันนะครับผมนี่สมองนะ SpamBrain นี้เข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เวลาที่เขาเช็คเจอว่าอย่างเช่นเว็บ B เนี่ยเป็นเว็บที่ pass outgoing link นะก็คือเป็นสแปมละเขาก็จะบอกว่าคะแนนที่ได้จากเว็บ B เอาไปเลยศูนย์คะแนนแทนที่จะเป็นหนึ่งคะแนนนะครับก็จะปรับออกอย่างนี้ อันนี้คือการทำ nullify นะครับผมอ่า nullify หรือว่า neutralize นะครับผมอ่า neutralize links นะครับผมแบบนี้ก็คือทำให้มันเป็นกลางหรือว่ามันเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลบคะแนนหรืออะไรนะ แค่ทำให้มันเป็นศูนย์ก็คือตัดแต้มเฉยๆนะครับผม ทีนี้มาเจอเว็บ C บ้างนะ พบว่าอ่ะ เว็บ C เนี่ยเป็นสแปมอีกนะ อันนี้ก็ตัดแต้มอีกนะบวกศูนย์นะครับผม ทีนี้ครับ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย สมมติว่าเรา rank หนึ่งอยู่นะ rank เป็นติดอันดับหนึ่งเลยนะ มีคะแนนนะครับ หรือว่าเครดิตนะครับ ตามภาษาของ Google นะครับ เครดิตเนี่ย เท่ากับ สี่ร้อย แต้มอยู่นะครับผม SpamBrain คิดไปคิดมาแล้ว เจอสแปมสักครึ่งหนึ่งเหลือ สองร้อย แต้ม หมายความว่า ranking ของเราเนี่ยมีโอกาสร่วงจากอันดับหนึ่งลงมา เป็นอันดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราต้องดูก่อนว่า ranking ก่อนหน้าเราเนี่ยมีเครดิตเนี่ยดีกว่าเราหรือเปล่านะครับผมอ่า ranking ก่อนหน้าเราเนี่ยมีเครดิตดีกว่าเราหรือเปล่า สมมติ ranking สองเนี่ยเขามีเครดิต สามร้อยยี่สิบ อ่าแล้วเขาไม่โดน SpamBrain เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาอันดับหนึ่งแทนเรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม ตัว credit score ที่ได้จาก backlink เนี่ยก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างในการทำ SEO นะครับ นอกจาก credit score แล้วนะครับ เรายังจะมีในส่วนของในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยเป็นหลักเลยนะคอนเทนต์เนี่ยยังไงก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมนี่ผมใส่หมวกไว้ให้เลยอันดับหนึ่งนะครับคอนเทนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีคอนเทนต์ที่ดีนะครับ ทาง SpamBrain ก็มองอีกนะว่าเอ๊ะคอนเทนต์เนี่ยมันดูสแปมหรือเปล่า หรือมันเกิดมาเพื่อเอาไว้ปั่น SEO หรือเปล่านะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้เว็บเราเนี่ยติดอันดับที่ดีนะครับ อย่างแรกเลยลิงก์ของเราเนี่ยต้องมีคุณภาพนะครับ เราถึงจะไม่โดน SpamBrain จัดการนะครับคำว่ามีคุณภาพคือเราก็พยายามทำให้มันเกิดลิงก์นะแบบออร์แกนิกนะมาจากเว็บที่เขาสนใจจะลิงก์มาหาเว็บเราจริงๆนะครับผมเราไม่ไม่ฝากลิงก์ไปกับพวกสแปมลิงก์พวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเว็บไซต์ของเราดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีคนพยายามมาแกล้งเราล่ะ เอาสแปมลิงก์มาใส่เราจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือไม่เกิดอะไรนะ เพราะว่ามันทำตัดแต้มให้เป็นศูนย์นะมันไม่ได้ติดลบแต้มเรานะครับผมนะพวกเนี้ย Google เขารู้อยู่ละโดยหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอนเทนต์เราดีเราไม่ต้องกลัวนะครับผมเราไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะ rank ของเราเนี่ยจะมีโอกาสแกว่งไปมาเพราะว่าโดนตัด backlink หรือเปล่านะครับ เว็บที่ต้องกลัวก็คือเว็บที่ไม่ทำอะไรเลยนะไม่ทำคอนเทนต์แต่ว่าเน้นการไปทำ backlink มาเยอะๆ พวกนี้เนี่ยต้องกลัว SpamBrain นะครับ เพราะว่าเขาจะตัดแต้มไปเรื่อยๆนะถ้าเขาตัดแต้มไปจนหมดเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่ติดอันดับเลยนะครับ และอีกเว็บอีกประเภทหนึ่งที่ต้องกลัวนะครับ ก็คือเว็บประเภทที่ นะสร้างขึ้นมานะเพื่อปั่นนั่นเองนะปั่นอันดับ SEO เนี่ยพวกนี้อันนี้ก็ต้องกลัวละเพราะว่า SpamBrain เนี่ยเริ่มจะมองแล้วว่าเอ๊ะเว็บไหนเนี่ยเกิดมาเพื่อปั่น ถ้าเกิดมาเพื่อปั่นหรือว่าทำอันดับ SEO แล้วเนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะถ้าจับได้ปุ๊บก็จะลดอันดับนะแล้วก็ทำให้ไม่ติดอันดับเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่สำหรับในวิดีโอนี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าเจ้า SpamBrain นั้นทำงานอย่างไรนะครับแล้วก็ Google Link Spam Update นั้นมันมีผลกระทบกับเว็บไซต์ของเราอย่างไร ถ้ามีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรานะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ